อุบลห้องเมืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดลำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราผู้ทรงพระพิญญาสง่าคำบารมี ห่มเย็นสรานสมศรีหมู่เฮาน้องที่มีพระธรรมนำใจ ราชาธานีสีไว้อาลัยอ้อมใจเคียงคู่กันมาน้อง วัฒนาให้ยึดมันนิรันดรข้าขออวยดอกพรน้องเพิงบารมีสุคนธามาลีแต่งแต่งบรบัวในห้องมวลสวนสมสื่อพิรมพิสมัยดังเทียมทองแคล้วคลองสมปะไกแดกไกรัศมีทั่วไทยแสงเป็นแสงปัญญา เลิกดีลำพิธีงามนำซองเทพเทวาพร้อมลงมาห่วมเป็นพยาน อนุรักษ์สืบสานงานประจำปีฟ้าเพณีของพรรษาของเจ้าไผ่อ้อมอ้อมใจให้เคียงคู่พระศาสนาครอบครัวเราบัวพรเสวยท้องที่ สืบประเพณีเมืองอุบลให้ยืนไกล มาห้องบุญมนุษย์นำเรืองวิไลกุศลบุญทั้งหลายแสงเทียนนำส่อง แสงธรรมประกายเฮืองห้อง สุขใจดังปองพี่น้องให้สุขขี นุนนำคำจนชีวีเกษมเป็นปีสวัสดีเจริญรุ่งเรือง อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องค่ะ Welcome to อุบลราชธานี Welcome to อุบลราชธานี Big City in Isan Thailand Amazing I glad you are come here. Culture and tradition the beautiful people here are enjoy friendly. You are happy traveling อุบล You are happy traveling อุบล Morning lady and gentlemen Morning lady and gentlemen Welcome to อุบลราชธานี Invite to the two city Invite to the two city So happy good memory forever So happy good memory forever Welcome to อุบลราชธานีค่ะ พาพี่น้องไปเที่ เมืองอุบลน้ำกันจ้า สาวชาวนาจังน้องบ่มีไผมองบ่จ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล บ่มีคนเมตตาคอยเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นอตั้งตาเฝ้ารอแฟนมาพ่อสักทีหลังนี้ตั้งแต่มักราดำนานจนแขนเป็นกลางหน้าบ่งามคือนางสาวไทยหน้าบ่งามคือนางสาวไทย พอละมีไผจับจองเขาลดมองข้ามไป จนละมาจนยากแท้ไผบ่แลบ่ไกลไอ้ที่ซื้อไปเอิ้นได้ก็บ่หัน สามาโอแท้นอบุญบ่พอเฮ็ดต่อก็บ่ทัน นอนฝันแล้วผู้เดียวสอดส่องนอนเหงาแล้วผู้เดียวก็มอบุญน้อยบ่พอต้องกินน้ำตา บุญน้อยบ่พอ ต้องกินน้ำตา สาวชาวนาน่ารักเหมือนเป็นกำจองหาคอยน้องคอยคนหา ไผสิมักกะมาที่ให้ที่นาสิยกให้ฟรีๆไผสนใจน้องสาวอย่ามัวหูเบารีบเฝ้ามาพี่ท่านนี่ก็เชิญเลยโลดสนใจก็เชิญมาโลดเจ้าน้องบ่เอาเลยเงินค่าดอกน้องบ่เอา เลยเงินค่าดอก ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวเลยจ้ะป้าด อ่อนซ่อนหลายอีแม่อีพ่อชาวร้อยเอ็ดนะคะเอาขอเสียงคนร้อยเอ็ดหน้าตาดีดังๆแน่ค่ะ แม่นเบิดนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ จ้า น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะรายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดคือโศกดีก็มูแท้เนาะมื้อนี้เนาะได้เบิ่งโซ่ไหม จ้า คนคนอุบลก็มีบ่ค่ะอยู่นี่ ขอเสียงคนอุบลหน่อยจ้า อ้าวอุบลก็มาคือกัน เขาบอกว่าคนอุบลหน้าตาดีแม่นบ่ค่ะ เตะเขาโกเจ้าของรถเนาะพ่อเนาะ ทักทายทางกลุ่มปิดทางบ้านด้วยนะคะ ชมไลฟ์สดทางบ้านค่ะ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดถือว่าโชคดีก็มูค่ะ ถือว่ามือนี้เป็น วันเปิดวงหรือว่าเปิดฤดูกาลรอบสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ระบบแสงสีเสียงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะแล้วก็โชว์มือนี้ถือว่ามีโชว์ใหม่หลายๆโชว์เลยค่ะ โดยเฉพาะมือนี้มีโชว์ของพระเอกออบสุรพลและก็น้องอุ๋งอิ๋งซึ่งเป็นโชว์พิเศษมากๆค่ะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องทางบ้านค่ะผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่มค่ะ ไปเอิ้นหมู่มาเข้ากลุ่มแล้วก็มารอเบิ่งโชว์สำหรับมือนี้นะคะ อีกหนึ่งผลงานเพลงค่ะอ๋อมแอ๋มขอฝากตอนพี่น้องเป็นก่อนล่ำมวลมวลนะคะ พี่น้องชาวร้อยเอ็ด ทักทายไปยัง บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ อีกหนึ่งบทเพลงค่ะ ออกพรรษาน้ำตาลน ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณทีมงานแม่สายใจด้วยนะคะ ทักทายบ้านฮักพระเอกออฟสุรพลด้วยค่ะ แม่แม่ แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องอายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้ สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ไอ้สั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็น ฮอดไง เอาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ เอาฟ้อนบานๆน้ำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจคนพ่อคนใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้ฟังไปทางหน้าบอกหมอลำที่วัดโพชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับไอ้น้องเฟซ พอหาทุกวันจึงมาให้มาฟังใจไกลเมืองกลับมาเงียบหาย นั้น น้องตั้งตารอนัดพบออกพรรษาเป็นอย่างไรจะประมาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากกาดวันนี้หัวใจหม่นหมองนั่งเบิ่งฟังฟังพญานาคนั่งน้ำตานองฟังเพชรดินเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้อง นั่งนอกน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างมาบอกกระดังไฟตั้งทาตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องทาตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องทาบ่มาจอยบ่บนพิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาก็เช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดแฟนเคลียร์ใจ มือออกพรรษา พอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โข มีความสุขร่ำรวยสุขสุขคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่แท่งเลยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคำคืนนี้นะคะ น้องตั้งตารอนะพอเมื่อออกพรรษาเป็นอย่างไรจะมามาตัวให้ทายลองลองผู้สาวปากอาดวันนี้หัวใจหม่นหมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคนั่งน้ำตาน้องฟังเพชรเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา สวัสดีพี่นิวด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างมาบอกกระดำไฟตั้งทาตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องทาตัวให้ฮักเพราะตัวให้น้องทาบ่มาจอยบ่บนวิสัยไปจบกันไปแบบไม่มีคำลาเพราะเช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดแฟนเคลียร์ใจ มือออกพรรษา พอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โข ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ